สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้แนทจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Geelong นะคะ Geelong เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของรัฐ Victoria รองมาจากเมลเบิร์นนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ก่อนเดินทางเดี๋ยวขอแวะเติมพลังหน่อยนะคะ กาแฟฟรีที่ Woolworths Metro เหมือนเดิมค่ะ โอเค ได้กาแฟแล้วเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถไฟกันเลย เจ้ากรรมบัตรเงินหมด ต้องไปเติมบัตรทีแรกคิดว่าจะมีเวลาเหลือเฟือ กลายเป็นว่าต้องรีบ คุณน้องคนนี้ก็ แทนที่จะเดินลงบันไดเลื่อนนะคะทำไมล่ะทีเนี้ยวิ่งเชียร์ รถไฟจะออกแล้ว โคก็เย็นใจ ไงทีนี้ก็วิ่งกันหน้าตั้งเลยล่ะค่ะ แต่ว่าแนทไม่รู้ล่ะแนทขึ้นรถมาก่อนแล้ว เนื่องจากรถไฟใกล้จะได้เวลาออกแล้วก็เจอโบกี้ไหนก็โดดขึ้นก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยถามโคว่าจะเปลี่ยนไปนั่งโบกี้อื่นไหม โคบอกไม่เป็นไรตรงนี้ ตรงนี้อันนี้ก็โอเค แต่โคบอกว่าไปย้ายย้ายไปนั่งอีกฟากหนึ่งไหมตรงนี้ด้านนี้เดี๋ยวเวลารถเลี้ยวแล้วแดดส่องนะนะเป็นห่วงอีกนะ เป็นห่วงแนทรู้ว่าสาวไทยไม่ชอบแดด แล้วก็ย้ายไปนั่งอีกฝั่ง โอ้ได้ที่นั่งเหมาะเลยค่ะ ที่นั่งสำหรับคนชรา อันนี้ก็ลืมตัวนะคะ พูดภาษาอังกฤษมา I could not pass through the gate because my actually I should have said in Thai because this could be in Thai.
Yeah.
โอเค <laughs> เกิดเกิดเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยเกือบขึ้นรถไฟไม่ทัน แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟได้อย่างโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากซื้อกาแฟเสร็จเนี่ยมีเวลาเหลืออีก แปด นาที สบายๆ แต่ปรากฏว่าตอนที่จะผ่านประตูกั้นเกตตรวจบัตรเนี่ย บัตรของแนทเนี่ยเกิดเงินหมดค่ะ ต้องแบบว่ารีบเติมเงินแล้วก็มาให้ทันขึ้นรถ ขึ้นมานั่งบนรถได้ประมาณสักหนึ่งนาทีรถก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ
And
And
<laughs> สวัสดีครับ <laughs>
yes, that is that that is รถไฟก็เคลื่อนตัวออกจากสถานี Southern Cross แล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไป Geelong นะคะ เป็นวันก่อนสิ้นปี ก็อยู่ว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรนั่งรถไฟเที่ยวกันดีกว่า โอเคค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึง Geelong คนไทยส่วนมากจะรู้จักซิดนีย์ เมลเบิร์น โกลด์โคสต์นะคะ น้อยคนนะที่จะรู้จัก Geelong Geelong เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากเมลเบิร์นนะคะ เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของรัฐ Victoria ระหว่างที่เดินทาง โคก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ด้วยการฝึกภาษาไทยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า Yes. เรื่องการฝึกภาษาไทยของโคนี่ก็ มีเรื่องตลกประโยคแรกที่เราสอนให้คนต่างชาติหัดพูดภาษาไทยนะคะสวัสดีครับขอบคุณครับนะคะ แต่รู้ไหมคะ ประโยคแรกที่โคเขาหัดของเขาเองเขาหาของเขาเองว่าเขาอยากจะเรียนรู้คำนี้คือคำว่าอะไร What is the first sentence that uh, you would like to practice?
Quarto.
อ่า
Quarto.
อ่า
Quarto.
พอเขาหัดคำนี้ได้เนี่ยเขาพอเขาเจอหน้าแนทเขาก็บอกขอโคโทษ เขาก็มา มาอวดนะคะว่าเขาฝึกคำนี้แนทก็เลยบอกว่า ดูทำถูกต้องแล้วนะที่ฝึกประโยคนี้นะคะ เพราะว่าไอ้ประโยคนี้นะมันเป็นแบบว่าประโยคช่วยชีวิตยูเลยนะ ยูอาจจะต้องใช้บ่อยมากในชีวิต อันนี้ก็มาถึงสถานี Geelong แล้วนะคะ ก็จุดแรกที่เราจะไปคือ Wool Museum, right?
Yep. War Museum.
อือฮึ Wool Museum, National Wool Museum, I think.
Mm-hmm.
Yeah. อย่าได้ไว้ใจคนออสนะคะ คนออสพาเราออกทะเลค่ะ อิตาโคนี่พาเดินมุ่งหน้าหาทะเล ปรากฏว่าไปผิดทาง ต้องย้อนกลับมาใหม่ อ่ะ ทีนี้เจอแหละ แยกนี้แหละค่ะ ทีแรกก็เข้าใจว่าตึกสีแดง แต่ไม่ใช่นะคะ นี่ตึกทางขวามือ สีน้ำตาลนี่ อันนี้คือ National Wool Museum นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปชมข้างในกัน ออสเตรเลียตอนนี้ก็พยายามที่จะเป็น cashless หมดแล้วนะคะ เพราะนั้นก็ทุกอย่างแตะบัตรหมดเลยค่ะ บางที่ไม่รับเงินสดเลย ก่อนจะเข้าไปข้างในก็ฝ่าด่าน souvenir ของที่ระลึกก่อนนะคะ ผู้อพยพที่มาตั้งรกรากในยุคแรกๆเนี่ยนะคะ ก็นำแกะติดเรือมาด้วยนะคะ จุดประสงค์ก็คือนำมาเป็นอาหาร ตอนหลังก็เริ่มที่จะเลี้ยงเพื่อนำขนมาเป็นทำผลิตเป็นสิ่งทอนะคะ Geelong นี่ก็เป็นศูนย์กลางของการนำขนแกะมาทอเป็นเส้นใยนะคะ ส่งออกขนแกะกลับไปยังอังกฤษด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ในส่วนที่ตั้งแสดงเครื่องจักรที่ใช้ในการมีแสดงตั้งแต่เครื่องมือในการตัดขนแกะนะคะ เครื่องจักรที่ใช้อัดขนแกะเพื่อบรรทุกนะคะ ทอเส้นใยจากขนแกะสั้นๆนะคะ ให้เป็นเส้นใยที่ยาวเพื่อจะนำไปย้อมสีแล้วก็ทอต่อไปค่ะ ออกจากพิพิธภัณฑ์นะคะ เราก็มุ่งหน้าไปทางชายหาดนะคะ เพื่อที่จะเดินเที่ยวนะคะ Geelong เป็นเมืองศิลปะ จริงๆแล้วทั้งรัฐ Victoria เลยนะ เขาตั้งเป้านะคะว่ารัฐของเขาเนี่ยจะเป็นรัฐแห่งศิลปะนะคะ ก็จะมีงานศิลป์เนี่ยทั้งกลางแจ้งทั้งในสวนในทั้งในอาคารเนี่ยเยอะไปหมด ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ ก็มีต้นคริสต์มาสตั้งไปสักกลางทะเลเลย ถ้าอยู่รอจนค่ำๆเนี่ยน่าจะสวยนะคะ Tourist Attraction อีกอย่างหนึ่งของ Geelong เนี่ยคือหุ่นไม้พวกนี้ค่ะ เรียกว่า bollard นะคะ เขาก็จะจำลอง character ของผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน Geelong เนี่ยนะคะ ออกมาก็จะมีหลากหลายนะคะ มีทั้งกะลาสี lifeguard ศุลกากร บรรณารักษ์ ทหารเรือ รวมทั้งคนทั่วไป ตอนนี้เรามาพักทานอาหารกลางวันกันก่อน ส่วนมากเวลาแนทไปเที่ยวก็เตรียมแซนด์วิชไปทานกันเองนะคะ สะดวกฮะ แค่หาที่นั่งทาน ทานเสร็จก็เดินทางกันต่อนะคะ คุณโคก็อ่ะนะ อยากจะ อยากจะขยับโต๊ะให้เข้าที่ ทำกล้องจะหล่นเลย ทานเสร็จเราออกมาชมด้านนอกนะคะ เดินเที่ยวกันต่อ นี่เป็นรถไฟสำหรับเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะ ค่ารถคนละสิบเหรียญนะคะ รถก็จะพานั่งชมวิวชม bollard ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ วนกลับมาที่เดิม นี่เป็น bollard อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวงดุริยางค์ คนชอบมาถ่ายรูปกับหุ่นไม้พวกนี้ bollard เนี่ยจริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยคือท่อนซุงที่อยู่ตามท่าเรือนะคะ เวลาเรือเข้าจอดนะคะ ก็ผูกเรือเข้ากับท่อนซุงพวกนี้ ตอนหลังก็มีการพัฒนาใช้วัสดุอื่นที่แข็งแรงกว่า พวก bollard พวกนี้ก็เลยเอามาทำเป็นงานศิลป์นะคะ ใครไม่อยากนั่งรถไฟเด็กก็นั่งเรือยอชต์นะคะ จะขึ้นคอปเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะนั่งเรือ clipper นี่ก็ได้นะคะ นี่ค่าเรือนี่คนละสี่สิบเหรียญเท่านั้นเอง ทั้งเรือยอชต์แล้วก็ clipper นี่ก็จะพาแล่นชมรอบอ่าวนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่เห็นส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครนั่งนะ clipper มีแต่คนมาถ่ายรูป ส่วนเรือยอชต์นั้นคนนั่งเยอะอยู่ คอปเตอร์ก็มีแต่คนมาถ่ายรูปเหมือนกัน คนนั่งจริงก็มีนะคะค่าคอปเตอร์ก็ไม่แพงนะคะ รู้สึกจะแค่เจ็ดสิบเหรียญ อ่า นี่รถไฟก็มายั่วยวนนะคะ เด็กๆทนได้ไม่นั่งให้มันรู้ไป บนบกมี food truck นะคะ ในทะเลเรามี boat truck ค่ะ อ่า ลำนี้เขาขายอาหารทะเลนะคะ มีทั้งปาเอย่านะคะ หอยแมงภู่ Geelong นี่มีหอยแมลงภู่เยอะนะคะ อันนี้น่าจะเป็นศุลกากรนะคะ หรือไม่ก็ตรวจคนเข้าเมืองอะไรสักอย่าง มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วก็ปิดเทอมใหญ่นะคะ แถมยังตรงกับช่วงหยุดคริสต์มาสปีใหม่ด้วย เพราะนั้นเนี่ยชายหาดคนเยอะมาก แต่ชิงช้าสวรรค์ของเขาเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้รื้อถอนตามเทศกาลงานวัดเหมือนอย่างบ้านเรา บางคนก็มาเล่นวอลเลย์บอลชายหาด โอ้ สองท่านนี่ทำไมมันนั่งอยู่ตั้ง <laughs> ใกล้ถังขยะจริงๆไม่ใช่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็เขาก็ตั้งอยู่ที่โล่งๆและดูสวยงาม แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้คนมาเยอะนะคะ เทศบาลก็ต้องจัดถังขยะให้มากขึ้น สาวน้อยคอยกะลาสีค่ะอันนี้ สะพานไม้ที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วเขากั้นส่วนให้เป็นสระน้ำทะเลนะคะ ข้างด้านล่างเนี่ยมีตะข่ายกันฉลาม ออสเตรเลียนี่คนโดนฉลามกัดประจำนะคะ เมื่อสองวันก่อนก็มีข่าวเนี่ยโดนฉลามกัดนั้นนั้นตายเลยนะที่ควีนสแลนด์นะคะ ในอ่าวนี่อาจจะน้อยนะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ ก็พ่อแม่ก็จะได้สบายใจ เห็นร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะ น้ำเย็นมากเลยนะคะ แนทเคยลงอะขนาดว่าอุณหภูมิข้างนอกประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา แต่น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อันนี้ถ่ายมาเมื่อตอนฤดูใบไม้ผลิตอนนั้นอากาศยังเย็นอยู่สระทั้งหลายก็ไม่มีใครมาเล่นนะคะ แต่เขาก็ปิดไว้เฉยๆณวันที่ถ่ายคลิปปัจจุบันนี่จะเห็นว่าแบบว่าเด็กๆเยอะมากเลยค่ะ ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำ เดินไปตรงจุดไหนก็เจอรถไฟน้อยเนี่ยนะคะ ยั่วยวนจริง ไม่ไกลจากชายฝั่งเนี่ยจะเป็นสวนพฤกษศาสตร์ Geelong นะคะ สวนสวยมากแล้วก็มีต้นไม้แปลกๆเยอะเลยค่ะ Bollard สองท่านนี่จำลองแบบมาจากผู้ดูแลสวนคนแรกค่ะ สวนเนี่ยอยู่บนเนินนะคะ เพราะฉะนั้นออกจากสวนมาเนี่ยมองมาก็จะเป็นวิวประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเมื่อตอนฤดูใบไม้ผลินะคะ น้ำยังเย็นเจี๊ยบ ได้เวลากลับและเราก็เดินเลียบชายหาดเดี๋ยวจะกลับไปที่สถานีรถไฟตามเดิมนะคะ ก็ผ่านต้นคริสต์มาสต้องเรียกว่าต้นคริสต์มาสทะเลนะคะ เพราะอยู่กลางทะเล เพื่อนๆคิดว่างานศิลป์นี่ดูคล้ายอะไรคะ แนทว่ามันดูคล้ายครีบปลาวาฬนะคะ มาถึงสถานีรถไฟมาพอดีเลย อันนี้เขาก็โฆษณางานนิทรรศการที่ เอ็น จี วี นะคะ ของยาโยอิคุซามะนะคะ โอเค การนำเที่ยว Geelong ก็ใน หนึ่งวัน day trip ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อันนี้สำคัญมากนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วไว้เราไปเที่ยวกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ